เล่มที่ สี่ การแอบบันทึกภาพและเสียงการสนทนา เทปบันทึกเสียง บันทึกการถอดเทป แผ่นซีดี จะรับฟังเป็นพยานหลักฐานได้หรือไม่ ธงคำตอบ มีคำพิพากษาศาลฎีกา แบ่งออกเป็นสองแนว คือแนวแรก ศาลสามารถรับฟังเป็นพยานหลักฐานได้ และแนวที่สองไม่สามารถรับฟังเป็นพยานหลักฐานได้ ซึ่งแต่ละฎีกาข้อเท็จจริงก็แตกต่างกันไป กรณีแรก กรณีที่ศาลรับฟังเป็นพยานหลักฐานได้ มีคำพิพากษาศาลฎีกาที่ สองสองแปดหนึ่งทับสองห้าห้าห้า วินิจฉัยไว้ดังนี้ การแอบบันทึกเทปขณะที่มีการสนทนากันระหว่างโจทก์ร่วมกับพยาน และจำเลยที่สอง โดยที่โจทก์ร่วมและพยานไม่ทราบมาก่อน เป็นการแสวงหาพยานหลักฐานโดยมิชอบ ห้ามมิให้ศาลรับฟังเป็นพยานหลักฐานนั้น ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา สองร้อยยี่สิบหก แม้หลักกฎหมายดังกล่าวจะใช้ตัดพยานหลักฐานของเจ้าพนักงานของรัฐ เพื่อคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชน มิให้เจ้าพนักงานของรัฐใช้วิธีการแสวงหาพยานหลักฐานโดยมิชอบ แต่ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา สองร้อยยี่สิบหก ไม่ได้บัญญัติห้ามไม่ให้นำไปใช้กับการแสวงหาพยานหลักฐานของบุคคลธรรมดา อย่างไรก็ตาม ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา สองร้อยยี่สิบหกทับหนึ่ง ก็กำหนดให้ศาลรับฟังพยานหลักฐานที่ได้มาโดยมิชอบได้ ถ้าพยานหลักฐานนั้นจะเป็นประโยชน์ต่อการอำนวยความยุติธรรมมากกว่าผลเสีย อันเกิดจากผลกระทบต่อมาตรฐานของระบบงานยุติธรรมทางอาญา ศาลจึงนำบันทึกเทปดังกล่าวมารับฟังได้ ต่อไปคำพิพากษาศาลฎีกาที่ ห้าสิบทับสองห้าหกสาม ซึ่งก็ยังวินิจฉัยว่าสามารถรับฟังเป็นพยานหลักฐานได้อยู่ สำหรับข้อเท็จจริงในฎีกานี้ จำเลยเป็นพนักงานอัยการ ถูกดำเนินคดีข้อหาเรียกรับสินบน และการแอบดักฟังบันทึกภาพและบันทึกการสนทนาไว้เป็นแผ่นซีดีและมีการถอดเทป ศาลฎีกาวินิจฉัยว่า แม้การแอบบันทึกภาพและเสียงการสนทนาระหว่างจำเลยกับพสำเภาตามแผ่นซีดีหมายวจหนึ่งและวจสอง จะเป็นการแสวงหาหลักฐานโดยมิชอบ ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา สองร้อยยี่สิบหก ก็ตาม แต่มาตรา สองร้อยยี่สิบหกทับหนึ่ง ก็บัญญัติให้ศาลรับฟังพยานหลักฐานที่ได้มาโดยมิชอบได้ ถ้าการรับฟังพยานหลักฐานนั้นจะเป็นประโยชน์ต่อการอำนวยความยุติธรรม มากกว่าผลเสียอันเกิดจากผลกระทบต่อมาตรฐานของระบบงานยุติธรรมทางอาญา ดังนั้นแม้แผ่นซีดีหมายวจหนึ่งและวจสอง รวมทั้งบันทึกการถอดเทปสนทนาดังกล่าวจะได้มาโดยมิชอบ ศาลก็นำมารับฟังเป็นพยานหลักฐานได้ แม้ขณะเกิดเหตุมาตรา สองร้อยยี่สิบหกทับหนึ่ง จะยังไม่ประกาศใช้ แต่บทบัญญัติดังกล่าวเป็นกฎหมายวิธีสบัญญัติและมีผลใช้บังคับทันทีนับแต่วันที่กฎหมายมีผลใช้บังคับ กรณีเช่นนี้จึงไม่ใช่การใช้กฎหมายย้อนหลัง ศาลจึงนำมาตราดังกล่าวมาใช้บังคับแก่คดีนี้ได้ กรณีที่สอง กรณีที่ศาลไม่รับฟังเป็นพยานหลักฐาน คือคำพิพากษาศาลฎีกาที่ แปดห้าเจ็ดห้าทับสองห้าหกสาม เรื่องนี้เป็นเรื่องของเอกชนฟ้องเอกชน และมีการแอบบันทึกเสียงการสนทนาไว้ มีการฟ้องกันในข้อหาหมิ่นประมาท ศาลฎีกาวินิจฉัยข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายไว้ดังนี้ การกระทำของนอหนูที่แอบนำเอาเครื่องบันทึกเสียงมาทำการบันทึกการสนทนาระหว่างจำเลยทั้งสองกับคู่สนทนา โดยจำเลยทั้งสองไม่ทราบว่าขณะที่ตนทำการสนทนาอยู่นั้น การสนทนาได้ถูกบันทึกลงในเครื่องบันทึกเสียงเรียบร้อยแล้ว ย่อมเป็นการกระทบกระเทือนต่อสิทธิเสรีภาพส่วนบุคคลของจำเลยทั้งสองอย่างชัดแจ้ง จึงเป็นการแสวงหาพยานหลักฐานโดยมิชอบ ซึ่งต้องห้ามไม่ให้ศาลรับฟังพยานหลักฐานนั้น ตามมาตรา สองร้อยยี่สิบหก แม้หลักกฎหมายดังกล่าวจะใช้ตัดพยานหลักฐานของเจ้าพนักงานของรัฐเพื่อคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชน มิให้เจ้าพนักงานของรัฐใช้วิธีการแสวงหาพยานหลักฐานโดยมิชอบ แต่มาตรา สองร้อยยี่สิบหก ก็ไม่ได้บัญญัติห้ามไม่ให้นำไปใช้กับการแสวงหาพยานหลักฐานของบุคคลธรรมดา จึงนำไปใช้บังคับแก่กรณีที่เอกชนผู้เสียหาย เป็นผู้ได้พยานหลักฐานนั้นมาจากการกระทำโดยมิชอบด้วย ส่วนจะมีเหตุยกเว้นให้สามารถรับฟังพยานหลักฐานที่ได้มาโดยมิชอบนั้นได้หรือไม่ มาตรา สองร้อยยี่สิบหกทับหนึ่ง ก็บัญญัติกฎหมายดังกล่าวไว้เป็นข้อยกเว้นให้ศาลสามารถใช้ดุลพินิจรับฟังพยานหลักฐานที่ได้มาด้วยวิธีการ อันเกิดจากการกระทำที่ละเมิดต่อสิทธิส่วนบุคคล ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชน จึงต้องรับฟังด้วยความระมัดระวังและต้องพิจารณาถึงพฤติการทั้งปวงแห่งคดี โดยคำถึงปัจจัยต่างๆดังที่กฎหมายกำหนดไว้ โจทก์ทั้งสองขอให้ลงโทษจำเลยทั้งสองในความผิดฐานหมิ่นประมาท อันเป็นการพิพาทระหว่างเอกชนด้วยกัน และเป็นความผิดอันยอมความได้ พฤติการของความผิดในคดีจึงไม่ใช่เรื่องร้ายแรงที่กระทบต่อความมั่นคงของรัฐ หรือผลประโยชน์สาธารณะของประชาชนโดยส่วนรวม ทั้งในคดีอาญาโจทก์ทั้งสองมีภาระการพิสูจน์ และศาลต้องใช้ดุลพินิจวินิจฉัยชั่งน้ำหนักพยานหลักฐานทั้งปวง โดยจะไม่พิพากษาลงโทษจนกว่าจะแน่ใจว่ามีการกระทำผิดจริง และจำเลยทั้งสองเป็นผู้กระทำผิดนั้น ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา สองร้อยยี่สิบเจ็ด วรรคหนึ่ง ซึ่งความผิดฐานหมิ่นประมาทโดยลักษณะแห่งคดียังอยู่ในวิสัยที่โจทก์ทั้งสองสามารถหาพยานหลักฐานด้วยวิธีการอันสุจริตชอบด้วยกฎหมายมาพิสูจน์ความผิดของจำเลยได้ การอนุญาตให้รับฟังพยานหลักฐานที่โจทก์ทั้งสองได้มาจากการแสวงหาพยานหลักฐานโดยมิชอบ เท่ากับอนุญาตให้โจทก์ทั้งสองนำพยานหลักฐานมาเพิ่มเติมในส่วนที่ตนนำสืบบกพร่องไว้ เพื่อจะลงโทษจำเลยทั้งสองแต่เพียงอย่างเดียว ทั้งที่เป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของจำเลยทั้งสองและกระทบกระเทือนต่อสิทธิเสรีภาพของประชาชน อันเป็นการขัดต่อหลักการพื้นฐานของการดำเนินคดีอาญาโดยทั่วไป ประกอบกับโจทก์ทั้งสองซึ่งเป็นผู้แสวงหาพยานหลักฐานโดยมิชอบ มิใช่ผู้ที่จะต้องได้รับการลงโทษในทางอาญาหากศาลปฏิเสธไม่รับฟังพยานหลักฐานเช่นว่านั้น เมื่อพิเคราะห์ถึงพฤติการต่างๆแห่งคดีโดยตลอดแล้ว การรับฟังพยานหลักฐานนั้นมิได้เป็นประโยชน์ต่อการอำนวยความยุติธรรม แต่กลับจะเป็นผลเสียที่กระทบต่อมาตรฐานของระบบงานยุติธรรมทางอาญา หรือสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานของประชาชนมากกว่า บันทึกเสียงการสนทนาและข้อความการถอดเทปไม่อาจรับฟังได้ ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา สองร้อยยี่สิบหก และมาตรา สองร้อยยี่สิบหกทับหนึ่ง คำถามที่สอง คดีอาญาซึ่งได้ถอนฟ้องไปจากศาลแล้ว โจทก์กลับมาฟ้องจำเลยในการกระทำเดียวกันอีกแต่เพิ่มการกระทำของจำเลยหรือฐานความผิดจากการกระทำเดิมได้หรือไม่ ธงคำตอบคำพิพากษาศาลฎีกาที่ สามศูนย์แปดห้าทับสองห้าหกสาม วินิจฉัยว่า ไม่สามารถฟ้องใหม่ได้ โดยศาลฎีกาให้เหตุผลว่า โจทก์เคยฟ้องจำเลยทั้งหกมาครั้งหนึ่งอันเนื่องมาจากโจทก์ถูกจำเลยทั้งหกหลอกลวงให้ร่วมผลิตอาหารเสริมมีคุณภาพสูง ผลิตจากโรงงานของตนเองควบคุมการผลิตโดยบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญ และรับจ้างทำการตลาดอย่างครบวงจร ขอให้ลงโทษฐานร่วมกันฉ้อโกง ศาลชั้นต้นอนุญาตให้โจทก์ถอนฟ้องไปแล้วโจทก์กลับมาฟ้องจำเลยทั้งหกในการกระทำอันเดียวกันอีก แม้คำฟ้องในคดีนี้จะต่างจากคำฟ้องในคดีเดิม โดยโจทก์เพิ่มเติมการกระทำของจำเลยทั้งหกว่าร่วมกันหลอกลวงประชาชนและนำเข้าระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ แต่ก็ต้องถือว่าเป็นการกระทำอันเดียวกันกับที่โจทก์ฟ้องในคดีเดิม มิใช่ถือเอาคำบรรยายฟ้องหรือฐานความผิดที่โจทก์ตั้งเอาแก่จำเลยเป็นเกณฑ์ มิฉะนั้นแล้วจำเลยจะกระทำความผิดเพียงครั้งเดียวแต่ถูกดำเนินคดีหลายครั้งโดยไม่รู้จักจบสิ้น จึงต้องห้ามตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา สามสิบหก เมื่อคดีนี้ได้มีการฟ้องคดีต่อศาลโดยถูกต้องแล้ว แม้ตามคำร้องขอถอนฟ้องของโจทก์ในคดีก่อน จะอ้างเหตุขอถอนฟ้องเพื่อฟ้องจำเลยทั้งหกเป็นคดีใหม่ฐานร่วมกันฉ้อโกงประชาชน แต่เมื่อศาลชั้นต้นอนุญาตให้โจทก์ถอนฟ้องได้ก็ต้องถือว่าเป็นการถอนฟ้องคดีอาญาให้เสร็จไปทั้งเรื่อง จึงอยู่ในหลักเกณฑ์ที่จะนำมาฟ้องใหม่ไม่ได้